งาม1 งาม2 คู่หูปลูกอะไรก็งาม งาม1เขียวเร็วเขียวทนเขียวไวไร้โรคแมลงเสริมสร้างความต้านทานช่วยให้พืชแข็งแรงโตเร็วช่วยทำให้รากเดินสะดวกหาอาหารได้ดีรากแผ่ขยายแตกกอไวประกอบด้วยอาหารพืชครบถ้วนเสริมสร้างวิตามินเพิ่มผลผลิตป้องกันแมลงหนอนเพลี้ยลดการระบาดของเชื้อราโรคพืช งาม2บำรุงต้นเร่งดอกดูดซึมเร็วเห็นผลไวบำรุงดินเพิ่มจุลินทรีย์ในดินแก้ดินเสียให้กลับมาร่วนซุยดูดซึมไวใน1นาทีเห็นผลชัดเจนรวดเร็วขึ้นเร่งดอกเร่งผลเพิ่มน้ำหนักเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำตาลผลดก เร่งต้นเร่งใบต้นอวบใบเขียวใบตั้ง งาม1 งาม2รวบรวมสารอาหารพืชที่ดีที่สุดฉีดครั้งเดียวทั้งบำรุงดินพืชโตเร็วเร่งรากออกดอกออกผลดีป้องกันโรคแมลงดูดซึมเร็วแค่1นาทีพืชนำไปใช้ได้ทันทีแค่ใช้งาม1 งาม2ผสมน้ำฉีดพ่นเป็นละอองฝอยๆที่ใบลำต้นและดินก็จะเห็นผลเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ วิธีใช้งาม1 งาม2กับนาข้าวใบเขียวแตกกอดีรวงดีเมล็ดเต็มได้น้ำหนักไม่มีโรคแมลงผสมงาม1และงาม2อัตราส่วน 15-20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรฉีดพ่นเป็นละอองฝอยๆได้ทั้งทางดินและทางใบ ฉีดครั้งแรกข้าวอายุ 15 วันโตไวรากแผ่ขยาย ฉีดครั้งที่ 2 ข้าวอายุ 1 เดือนแตกกอใหญ่ใบเขียวตั้งฉีดครั้งที่ 3 ข้าวอายุ 2 เดือนรับรวงดีเมล็ดสมบูรณ์ฉีดครั้งที่ 4 หลังข้าวสลัดเกสรข้าวรวงใหญ่สม่ำเสมอเม็ดเต่งเพิ่มน้ำหนัก วิธีใช้งาม1 งาม2กับพืชสวนทุเรียนมะม่วงมังคุดและผลไม้ทุกชนิดต้นสมบูรณ์ติดดอกดีผลดกไม่หลุดร่วงง่าย ผสมงาม1และงาม2อัตราส่วน 10-15 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรฉีดพ่นเป็นละอองฝอยๆได้ทั้งทางดินและทางใบ สำหรับผลไม้ต้นเล็กฉีดพ่นทุก 7-10 วันเพื่อให้ต้นสวยสมบูรณ์โตไวใบเขียว สำหรับผลไม้ต้นใหญ่ฉีดพ่น 7-15 วันเพื่อช่วยให้ติดดอกดีผลดกผิวสวยไม่มีแมลงมารบกวน วิธีใช้งาม1 งาม2กับพืชไร่มันสำปะหลังข้าวโพดอ้อยสับปะรดต้นโตไวแข็งแรงเพิ่มน้ำหนักเพิ่มผลผลิต ผสมงาม1และงาม2อัตราส่วน 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นเป็นละอองฝอยๆได้ทั้งทางดินและทางใบอ้อยมันสำปะหลังฉีดพ่นทุก 15-30 วันอ้อยแตกกอดีลำใหญ่ป้องยาวมันสำปะหลังลงหัวดีแป้งแน่นข้าวโพดสับปะรดฉีดพ่นทุก 7-14 วันข้าวโพดโตไวฝักเยอะน้ำหนักดีสับปะรดตาสวยขยายสะโพก วิธีใช้งาม1งาม2กับผัก พริก มะนาว และไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิด ผสมงาม1และงาม2อัตราส่วน5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร ฉีดพ่นเป็นละอองฝอยๆได้ทั้งทางดินและทางใบ พริก มะนาว ผักสวนครัวต่างๆ ฉีดพ่นทุก 7-14 วัน ใบเขียว ต้นสวย ติดผลผลิตดี ไม่มีโรคแมลงกวน กุหลาบ ดาวเรือง ไม้ดอก ไม้ประดับ ฉีดพ่นทุก 7-10 วัน ช่วยให้ดอกใหญ่ สีสวย ดอกดก ต้นสมบูรณ์ และแข็งแรง งาม1งาม2คู่หูปลูกอะไรก็งาม คู่เดียวจบ